ไปบอกแม่นะ บอกแม่หรือยังว่า
บอกแล้ว
อืม
โอ้ยโซมิกา
สีดำก็มี
อ๋อมีปลาสีดำมันคือปลาอะไรคะ
ปลาปลาดุกก็มี
ภาษาอังกฤษว่าไง
Catfish
ครับพี่เพิ่งตื่นครับ ปลาเรา
อันนี้ มัน
ว้าว
Go.
เราเดินทางต่อเพราะว่า
ออกเดินทางต่อ
มีปลาไหมมีปลาไหม
เดี๋ยวเราต้องไปล้าง
มีปลา
มีคนล้วงบ่อปลาเอาใหม่สวัสดีใหม่
จะพา สวัสดีค่ะวันนี้แคปเทนจะพาไปทะเลทะเล
ว้าวอ่ะ
เอาเทศลูก
อัดอยู่ตอนนี้เราชม mountain ไปก่อนใช่ไหม
อืมคอยดู ทุกคนคอยดู
ตอนนี้เรา on the way อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวพอถึงทะเลแล้วเราจะ
ลง
ถ่ายให้ดูอีกใช่ไหม
หน้าก็ mountain นี่ถ้าขวานี่ก็ mountain อยู่ใกล้ๆ
I the she said it was your birthday. I the she said it was your mushroom go. The mushroom go. He's a perfect. He's a perfect. He's a birthday. He's a holiday. He's a red I go. She said it was your birthday. I the she said it was your birthday. I the perfect. Perfect. I suppose she said it was your birthday.
โดนดิ้งดึง
โอ้โห เห็นแต่ตูดนะคะ เวลาถ่ายแล้วก็เห็นแต่ตูดนะครับ นี่มีจะเอาถังอันนึงให้ให้ลูกถือนะ เอาไป ถือเอาเอง อ่ะ เอาเอาเอา ชอบเติมมา
นั่นไงลูกนั่นไงเจอยังนั่นไงเปลือกหอยน่ะ
ไหน ตายไปแล้ว นี่นี่นี่ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อ๋อ นักวิจัยหอย
ถ่ายจะเห็นอะไรหมวกก็ใส่ จริงเลย
เอาเอา เอาวางสุกดูนะคะ
เออ ยักษ์ยักษ์ เฮ้ยเอาอันนี้ไปให้กู เนี่ยหอยของจริงเนี่ย ตัวมันเล็กมันยังไม่ตาย นี่ไง
โนปูเสฉวนลูก คุณเขาเอาปูเสฉวนมาปล่อยนะครับ ตัวนี้ทำไมไม่ออก
เดี๋ยวก็ออก ไม่มีคนไทยเลย
โอ้โหเจ้าปูเฉฉวน
โอ้ยฝนอย่ามานะลูกนะ สู่ว่าจันมันจะเหยียบอะไรได้บอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ยายมันจะ มีคนสู้กับทะเลอยู่ อ๋อ ระวังลูกจะลง
มันจะมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ยเอาไปเลี้ยงเหรอ เลี้ยงได้เหรอ
One day.
นะ
มันหอยทั้งหอยทั้งพื้นโรงแรมแล้วลูก
ลูกคะ ลูกทำให้โรงแรมเป็นทะเลแล้วเนี่ย โอ้ย ตื่นเช้ามาก็ได้ถังเขียวเดินเลยจ้ะ จะไปไหนคะ
เก็บหอย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ล้างน้ำแปรงฟันพี่ๆก่อนไหม
เอ้า
ลืมตาขึ้นมาก็ถือถังเขียวเลยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ลืมตาขึ้นมาก็ถือถังเขียวเดินเลยค่ะ ไปแล้วครับ รีบครับ รีบครับไม่ว่างครับ ไปครับ ตื่นมาก็จะไปแล้วจ้า จะไปไหนจ๊ะ
เก็บหอย
เด็กชายซูงซูงพร้อมถังเขียวของเขา ตื่นมาก็ไปแล้วจ้า
แฟนจะถืออะไรลงไปรถไหมจะได้พอถือมันมีไหม
ไม่ ตอนนี้สงสัยถ้าชุดไม่พอต้องได้ไปซื้อชุดแถวนี้แล้วแหละ อ๋ออ๋ออ๋อจับหน่อย
โอ๊ยอันนั้นเขาเอาติดไว้ครับพ่อ หอยใหญ่จะเอาอันนี้ <laughs> เห็นไหม นี่มันเหมือนเหมือนเรามาเกาะเลยแต่เราไม่ได้อยู่เกาะเดินลงมาเป็นทะเลเลย สวย
เห็นไหม เนี่ย
อ้าวนึกว่า ก็สวยดี
นั่นแหละเธออยากได้กล้องมันถ่ายยากมันโฟกัสยากกล้องเนี้ย มันถ่ายผู้ใหญ่ได้ถ่ายเด็ก เขาถ่ายได้ห้า เฮ้ยสวยอ่ะเห็นไหม
อ๋อระวังมันเปียกใส่รองเท้านะ
โอ้ยจำ นี่
เอาถือไว้หน่อยแฟนเออว่ะ
เขาจะขึ้นไปแล้วเนี่ย
เออขึ้นมา
จะเล่นไหมชุดว่ายน้ำน่ะจะเปลี่ยนให้
ไป ได้เล่น
นี่คืออะไรอะ
เปลี่ยนมันตรงนี้
เอาของเล่น ชิวคิดมาหรือเปล่าเอาของเล่นที่เตรียมไว้มาหรือเปล่า
เดี๋ยวเรา เราเตรียมเอา
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปเอามาให้
เราเตรียมหอยเตรียมอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยว ระวังนี่
ที่ของเล่นที่เราเอามาด้วยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ขึ้นไปเอาให้พ่อสารนี้ก็เล่นได้หนึ่งข้างบน
หนาว
เหรอ
เออถ้ามันหนาวก็ขึ้นนะ
ไหน
นี่สระเด็กข้างบน
เออเออ
ดูนะคะดูทรงหนาวขึ้นดู มันจะไม่คุ้ม
นั่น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  ไปหามามิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หนาวค่ะ สุดยอดเลย ก็แข็งเป็นน้ำแข็ง แสงไม่ได้แฟนต้องหันหลังทางโน้น
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเลี้ยงปูของจริงกันนี่ดูดูดู ที่มันกินน้ำแบบ บีมันเข้าไป
โอ้ยลูกครับ มันจะพ่นใส่คืนใส่หน้าซูซูคืนนะ
ไม่ใช่ ถ้ามันไปทีก่อนแป๊บหนึ่ง กินเข้าไป
เอิ่ม What are you doing? What are you doing จงจง
กินมันเข้าไป
ป้อนน้ำเขาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวหอยเดี๋ยวหอยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นไป จะได้เดินลงมา
ไม่ไม่กางเกงจะเลอะเราจะไปต่ออยู่
อยากเล่นก็เล่นเล่นนั่งเลยเป็นไง เอาลูกเอาสไลเดอร์ลงมามันจะลงไหมนั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย จะเล่นเลย
มันไม่ลงไงลง
มันไม่ลงลูก